ต้องถือว่าชาวราศีมังกรเนี่ย เป็นชาวราศีที่มีเสน่ห์ค่อนข้างมาก จะเกิดมาหน้าตายังไงก็แล้วแต่ แต่ชาวราศีนี้ถือว่าเป็นชาวราศีที่ มีทั้งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีทั้งเรื่องของบุญบารมีที่สร้างมา เทพเทวดาประจำตัวเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร น้อยมากที่จะโสด น้อยมากที่จะอยู่แบบแห้งๆเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้สำหรับคนโสด เสน่ห์แรงมากเสน่ห์แรงมากเพราะฉะนั้น ไอ้เสน่ห์นี่แหละมันคือปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านเอาเรื่องของมหาเสน่ห์เนี่ยไปทำอะไรที่มันผิดๆ มันหมายความว่าถ้าเสน่ห์มีก็ใช้ให้มันถูกต้อง บางท่าน ที่เกิดในราศีมังกรต้องบอกว่ามี ความสัมพันธ์ หรือว่าเริ่มจากการติดต่อ เริ่มพูดคุยกับคนทางไกล หรือบางท่านอาจจะอยู่หน้าต่างประเทศ แต่ก็ดันมาชอบคนที่อยู่ในเมืองไทยอันนี้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ สำหรับเรื่องความรักท่านใดที่เชื่อในเรื่องของพลังแห่งดวงดาว ให้กดติดตาม คลิปนี้อย่าเลื่อนผ่านมีทั้งเรื่องของเคล็ดลับในการ หาคู่ ในการที่จะอยู่กับคู่แบบยั่งยืนบางท่านอาจจะเราหองระแหงเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ย หลายๆคนนิยมชมชอบสว หรือว่าอังเคิล แต่บางท่านก็นิยมชมชอบในเรื่องของอะไรไว้คบเพาะ <laughs> ก็หมายความว่าชอบกินเด็ก กินเด็กแล้วมันอายุยืนเลยอาจารย์ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อ นะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของความรักท่านใดที่กำลังรอคอยคนรักอยู่แล้วมีความละหองละแหงต่างคนต่างรอคอยต่างคนต่างทำหน้าที่แต่บางครั้งบางคราว ความดื้อดึงของเรา หรือว่าความดื้อดึงของเขา มันก็อาจจะทำให้ความรัก รู้สึกว่ามันเริ่มจืดชืดนะอย่าเร่งรีบ ดอกผลให้มันโตไวเกินควร ปล่อยให้มันเป็นไปในรูปแบบนั้น ใครที่ทะเลาะกันอยู่ใครที่ไม่ ลงตัวกันอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้ยังไงก็แล้วแต่อาจารย์ดูแล้วว่า ยังไม่น่าจะเกิดขึ้นสำหรับเรื่องของการของ้อคืนดี เพราะหลายๆครั้งชาวราศีมังกรเนี่ย กวนตีนเอง หาเรื่องเองทะเลาะเอง บล็อกเอง โทรไปง้อเอง ขอโทษเองอันนี้ก็เกิดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ความใจร้อนไม่เป็นสองรองใคร นะส่วนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าท่านที่ไปขอพรในช่วงนี้ต้องบอกว่า มีความศักดิ์สิทธิ์มากไม่ว่าจะเป็นไพ่แม่ชี ไม่ว่าจะเป็นไพ่เดอะโวล หมายถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์หมายถึงเรื่อง การขอสิ่งใด เราก็จะได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินทางจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไป สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือบางท่านกำลังรอคอยคนรักมาหา ก่อนหน้านี้ชาวราศีมังกรอาจจะ อยู่กันไกลจนรู้สึกว่ามันเริ่มจืดชืดในเรื่องของความรักบางครั้งอยากจะตัดใจหาผัวใหม่เมียใหม่ อันนี้ก็ มันเกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้เนี่ยอาจารย์บอกนะว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้ ปัญหาอุปสรรคมีไหมมีในเรื่องของการตัดสินใจ รักพี่เสียดายน้อง ว่ากันเช่นนี้สำหรับใครที่คุยกับชาวต่างชาติเนี่ยมีโอกาสสูงมาก ที่จะได้เจอกันในช่วงนี้ก็หมายความว่า มันเข้าในช่วง season high season ช่วงฤดูหนาวบ้านเราเนี่ยชาวต่างชาติชาวตะวันตกก็หนีหิมะหนีความหนาวมาอยู่แถวบ้านเรา เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีนี้ท่านใด ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องการ ตัดสินใจมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต่างๆที่จะทำให้เราเป็นโสด อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็แอดไลน์มาที่094 419 8566สำหรับท่านใดดูดวงนะส่วนเรื่องของรายละเอียดค่าครูให้กดลงหน่อยกดหน่อย เพิ่มตรงเพิ่มเติมเนี่ยกดเข้าไปดูหน่อย จะได้ไม่ต้องถามอาจารย์ค่าอาจารย์ขา ค่าครูเท่าไหร่ ใส่ไว้ให้หมดแล้วที่รักขา แล้วท่านใดสนใจ อยากจะสั่งจองบูชากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีสุพิชยา 094 781 4568 มีทั้งรุ่นคลาสสิก 13,900 รุ่นพรีเมียม 29,700 ผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวพุทธา ภิเษก ตามเบอร์นั้นเอาเป็นว่าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอาจารย์ว่าค่อนข้างที่จะลงตัวนะสำหรับคนมีคู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของความลับเนี่ยไอ้คนมีคู่เนี่ยระวังไอ้เหี้ย ระวัง
กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยา รุ่นคลาสสิก 13,900 บาท จากปกติ 19,000 บาท และรุ่นพรีเมียม 29,700 บาท
ระวังอะไรระวังหำขาด เพราะฉะนั้นในเรื่องของเซ็กเรื่องของเพศเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แม้กระทั่งอาจารย์เนี่ย เป็นหมอดูร่ำเรียนมาแล้วมันความหื่นกระหายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการที่เรากดมันไว้เนี่ยมันก็จะปลอดภัย เพราะฉะนั้นอะไรที่มีความปิดบังอยู่ อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เกิดในราศีมังกร แต่หลายๆครั้งไอ้เหี้ยกูโดนจับโดนเมียจับได้อยู่ตลอดมันเป็นยังไงวะ เทพเทวดาไม่เข้าข้างเรา ก็หมายความว่าดวงของเราเนี่ยไม่นิยมความชั่วมึงทำชั่วไม่ขึ้นนายเทพ มันก็เป็นซะอย่างนี้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีมังกรที่มีคู่อยู่แล้วเดินทางหน่อยไปเที่ยว ไปหาอะไรกินให้มันอร่อยไปทำอะไรที่มันรู้สึกประทับใจท่านใดที่รู้สึกว่าแม่มันเหนื่อย มันเหนื่อยกับคู่มันเหนื่อยกับหามมันเหนื่อยกับหีบอาจารย์ หนูควรจะทำยังไงผมควรจะทำยังไงดีให้สถานการณ์แบบนี้ มันดีขึ้นสักนิดนึง ก็น่าจะดี อาจารย์มีเคล็ดลับอยู่เดี๋ยวจะบอกว่าต้องทำยังไงบ้างสำหรับท่านใดที่ชอบสวด อันนี้ก็ถือว่าดีภาวนาอันนี้ก็ดี อยากจะไปเสริมในเรื่องของความโชคดีเกี่ยวกับความรัก พระแม่ลักษมี หรือไม่ก็ พระพิฆเนศอันนี้ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยเรื่องครอบครัวบางท่านอาจจะมีความเครียดสะสมสิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือชาวราศีนี้เป็นชาวธาตุดินบางครั้งบางคราว ไปเดินตีนเปล่าบ้างก็ดี ไปเดินอยู่กับทรายไปเดินอยู่กับดินไปเดินอยู่กับโคลนบ้างเพื่อจะได้ดึงดูด ธาตุที่มันเหมาะกับเรา แต่ธาตุเนี่ยของไทยมีแค่ดินน้ำลมไฟ ส่วนถ้าเป็นของจีนเนี่ย นักกษัตริย์ต่างๆจะมีถึง5ธาตุดินทองน้ำไม้ไฟ อันนี้มันก็จะคนละแบบแหละแต่ก็มีความเหมือนกันเพราะว่าศาสตร์ของจีนของไทยมีความกลมกลืนกันกว่า 90% เพราะคนไทยก็ไหลมาจากจีนไหลมาจากมอญไหลมาจากอินเดียเพราะฉะนั้นแผ่นดินเราผสมผสานกันมั่วเละเทะอาจารย์เนี่ยมีทั้งมอญ ไม่ใช่มอญหงอยนะ มีทั้งมอญ มีทั้งจีนแล้วก็มีทั้งแขก หน้าตาก็เลยออกมางงๆอ้าว เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องความรักเนี่ยอาจารย์ต้องบอกต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความเข้าใจ ท่านใดอยากจะ ร่วมบุญกับอาจารย์ อาจารย์เป็นเพียงสะพานบุญ ตั้งใจว่าจะซื้อ รถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบัง100 คัน สำหรับอาจารย์ถามว่าช้าไหมถือว่าช้านะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการบริจาคการทำอะไรพวกนั้นแบบที่เขาทำเป็นอาชีพเลยอันนั้นคืออาจารย์บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้ากันจอมพลังไอ้เฮียนี่แม่งเก่งพลังแม่งเยอะเจ๊บุ๋มอย่างเงี้ยหรือว่าพี่บินบรรลือฤทธิ์ที่อยู่ตามระบบปอเต็กตึงอะไรอันนี้คือเขามืออาชีพสำหรับอาจารย์ท่านใดเบื่อกับ การทำบุญกับเจ้าอาวาส ลองมาทำบุญแบบเจ้าสัวดูสิ เพื่ออานิสงส์บางอย่างมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นท่านใดจะร่วมกับอาจารย์ทำบุญ บริจาคสมทบเงินซื้อรถวีลแชร์แห่งบุญในครั้งนี้ ก็ตามเบอร์บัญชีนี้ กสิกรไทย 120 898 0765 สุพิชยา ลวะเปารยะ ตามนี้เลย หรือท่านใดจะซื้อสัก5 คัน 10 คันแล้วส่งไปที่โรงพยาบาลแหลมฉบังเลยอันนี้ก็ดี เอาเป็นว่าหลายๆท่าน มีความเข้าใจผิดอย่างมากที่เราคิดว่าวัดคือที่ คือแหล่ง รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มหาเทพต่างๆ แต่จำไว้ว่าสุดท้ายแล้วเงินที่เราลงไปมันก็จะไปตันอยู่ที่เจ้าอาวาสเพราะฉะนั้นไม่ได้ผิด แต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะให้พวกเราได้บุญมากกว่านี้คือการที่เราไปทำบุญกับวัดที่ ดูแลมนุษย์ดูแลสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าเด็กตาบอด เด็กพิการต่างๆอันนี้ได้อานิสงส์แรงมาก โรงพยาบาลยังขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจ เครื่องให้ออกซิเจนแรงดันสูง อะไรเหล่านี้เราสามารถช่วย ชีวิตคนได้มหาศาล นะเพราะฉะนั้นเรื่องการทำบุญก็แล้วแต่ว่าใครสบายใจในรูปแบบใดแต่ สิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกคือการที่เราได้ทำบุญกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสัตว์โลกที่น่าสงสารด้วยกันอันนี้อานิสงส์แรงมากเคยสังเกตไหมว่า ทำไมคนร่ำคนรวยถึงได้ทำบุญกับโรงพยาบาล บุคคลบนโลกใบนี้หลายๆล้านหลายๆพันล้านคนไม่ได้เข้าวัด แต่เชื่อเถอะว่าทุกคน ต้องได้เข้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสำคัญมากๆจงทำบุญกับคนเจ็บคนป่วย คนแก่คนเฒ่าได้อานิสงส์แรงเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของบุญอาจารย์ก็ว่ากันแบบนี้แล้วท่านใดที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง เดี๋ยวอาจารย์มีเคล็ดลับนะเดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยขอขายเป๋าหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีตังค์เดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าว ท่านใด อยากจะเปลี่ยนชีวิตไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนจงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตังค์ จงเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตังค์คืออะไรอาจารย์เทพอาจารย์ต้องบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ มีความเข้าใจก็คือหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตังค์ใบเดียวคุณคาเมดะจุนอิชิโร่เป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้กระเป๋าทุกใบของอาจารย์ ผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกปลุกเสก เรียบร้อยตามแบบฉบับความเชื่อของเรา มูไปเถอะถ้าเรามูแล้วเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน บางท่านอาจจะบอกว่าอาจารย์เทพมึงขายกระเป๋าพ่อกระเป๋าแม่มึงไอ้เหี้ยราคาหลักหมื่นมึงไม่รวยแล้ววะ <laughs> ถ้ารวยก็ไม่ต้องมาเช่าบ้าน นะเพราะฉะนั้น พื้นฐานคนเราไม่เท่ากัน มีชีวิตเท่ากันก็จริงบุญก็ไม่เท่ากันถ้าอาจารย์มีบุญจริงวาสนาจริงก็คงไม่นั่งมา อยู่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยที่มาที่ไปมันคือหนังสือเล่มนี้ เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ คือบ้าน กระเป๋าสตางค์คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดึงดูดทรัพย์เช่นเดียวกับการดึงดูดคู่เคล็ดลับมีแบบนี้ ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมีคู่ครอง ลองกลับไปเช็คที่นอนตัวเอง ลองกลับไปเช็คเตียงตัวเอง ว่าขนาดของที่นอนของเรามีเผื่อไว้อีกสำหรับหนึ่งคนหรือเปล่า ลองสังเกตดีๆนะ ไปดูถ้าใครอยากได้ผัวอยากได้เมียไปเปลี่ยนเตียงแม่งเป็น king size แต่ถ้าใครก็แล้วแต่อยากจะมีผัวมีเมียแต่เตียงนอนคนเดียวชาตินี้หาผัวหาเมียไม่ได้เช่นเดียวกันเมื่อไหร่ที่เรามีที่อยู่ให้กับเงินเงินจะมาหาเราเองแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องทำมาหาแดกนะ ต้องทำมาหากินด้วยนะคะที่ละขา เหตุกับผลมาคู่กันเสมออย่ามาไร้เดียงสาว่าก็ไม่ต้องทำมาหากินแหละใช้กระเป๋าก็รวยเหรอโอ้โห อาจารย์ไม่รู้จะตอบยังไงอาจจะต้องกลับไปเรียนใหม่ตั้งแต่อนุบาล ถ้าถามคำถามนี้เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยหนังอย่างดีจากประเทศอิตาลีนายช่างชั้นครูระดับประเทศ แล้วเป็นงานมือแบบ 100% อาจารย์รับประกันตลอดการใช้งานส่วนใหญ่แล้วประมาณสัก2 ปีเนี่ยเปลี่ยนได้แล้ว ตามระบบ วงจรของชีวิตเลยเรื่องธุรกิจต้องมี product ใหม่ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆแล้วสำหรับท่านใดที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว อาจารย์แนะนำสั้นๆแบบนี้แล้วกัน อาจารย์เคยเป็นคนไม่ดีเคยเป็นคนเหี้ยว่างั้นเถอะ เคยเป็นคนที่ถามว่านอกใจมา สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าตัวเองไม่คิดจะมีเมียนะ กูกะปี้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  เรื่อยๆเลยจนครบวงโคจรของจักรวาล ก็ซัดกันไปเรื่อย แล้วพอดีอาจารย์เนี่ยเป็นนักดนตรีก็กลายเป็นว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ มันมีความหื่นกระหายช่วงนั้นอยู่ปวส.ก็น่าจะอายุประมาณสัก20ต้นๆตอนนั้นอาจารย์เรียนอยู่ไทยวิ แฟนอาจารย์เนี่ย ก็เรียนอยู่ที่มสวประสานมิตร ก็เรียนอยู่หลายๆครั้งก็เลิกจากมสวก็ไปนั่งเรียนกับอาจารย์ที่ไทยวิจิตรศิลป์ไปเรียน interior นั่งอยู่หลังห้องก็ อยู่อย่างนั้นนะอุ้งอิงอุ้งอิงแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่เลิกเรียนเนี่ย อาจารย์ต้องเล่นดนตรีร้านแรกอยู่แถวซอย สุขุมวิท105แล้วก็ไปเล่น ไม่ใช่ในช่วงหน้าหนาวนั้นนะอาจารย์เล่นอยู่หน้าซีคอนก่อนเป็นลานเบียร์สด แล้วก็ไปเล่นตรงสุขุมวิท105แล้วก็ไปต่อแถวแถวถนนเทพารักษ์เล่นกันยันเช้าอ่ะเล่นกันพระตากบาทเล่นเขาเรียกว่าเมาหัวเมาอ้วกแตกอ้วกแตนเช้ามาบิณฑบาตได้เลยอาจารย์ว่าเป็นอะไรโคตรสร้างสรรค์เลย เมาส่วนหนึ่งบุญกูก็ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นน่ะในช่วงหน้าหนาวประมาณสัก6 โมงกว่าๆอาจารย์เล่นที่แรกตรงหน้าซีคอน ขณะที่ตั้งเครื่องตั้งคราวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณเพลงที่3หรือเพลงที่4เนี่ยอาจารย์กำลังร้องเพลงของพี่อู๋ธนาธร หัวใจกระดาษ แล้วสายตาของอาจารย์เนี่ยก็ไปเหลือบ เวทีเนี่ยจะสูงจากพื้นอยู่ประมาณสักเมตรหนึ่ง ประมาณเมตรหนึ่ง แล้วมันก็จะมี ที่นั่งของลูกค้าสูงเมตรหนึ่งเช่นเดียวกันอยู่ขวามือของเวทีขณะที่อาจารย์สะพายกีตาร์เฟนเดอร์สีดำแล้วก็เหลือบไปเห็นสาวๆอยู่กลุ่มหนึ่ง อยู่ตรงที่นั่งสำหรับลูกค้า ที่เล่นระดับขึ้นมา เหลือบไปเห็นเฮ้ยแต่อาจารย์ไม่ได้เป็นคนนิยมชุดนักศึกษาอยู่แล้วอาสาก็เรื่องมึงกูไม่ได้สนใจหันไปเฮ้ยแต่อันนี้มัน ไอ้เหี้ยมันคุ้นว่ะมันคุ้นแวบแรกชุดนักศึกษาไอ้สัตว์เอ้ย มันคุ้นมากมันคุ้นมากแล้วก็มีอีกสองสาวก็คิดว่าเป็นเพื่อนเขามาด้วย ตอนนั้นยังร้องเพลงยังไม่จบนะ จำได้ว่ายังไม่จบสมาธิแม่งหล่นตุ๊บไปเลยหล่นถึงตีนเลย คนที่สองหุยอันนี้ก็คุ้นอันนี้ก็คุ้นเคยว่ะเหลือไปอีกคนที่สามอุ้ยอันนี้ก็คุ้นแต่นี่คุ้นแบบล่าสุดสามคนมารวมตัวกันเกิดอะไรขึ้นกับจักรวาลใบนี้วะแล้ว กูจะทำไงต่อไปในขณะที่กำลังร้องเพลงลั่นอยู่นะ เนื้อก็ต้องจำหัวสมองก็ต้องวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้รอดคืนนี้ไปให้ได้สุดท้ายหลังจากเล่นเสร็จปุ๊บ ออกหลังเวทีแล้วไปร้านใหม่ต่อ เดชะบุญทั้ง3คนไม่ได้ตามไปถ้าตามไปอาจารย์ก็จะไม่รู้จะทำยังไงต่อแต่สุดท้ายไปไงเคลียร์ที่บ้าน ช่วงนั้นต้องบอกว่า ทะเลาะถามว่าทะเลาะไหมคือหนักๆอย่างเงี้ยไม่ทะเลาะอาจารย์งงมากเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องล้างจาน เป็นเรื่องกวาดบ้าน เป็นเรื่องอะไรพวกเนี้ยโอ้โหทะเลาะกันบ้านจะแตก แต่เคล็ดลับที่อาจารย์จะบอกหมายความว่า สำหรับสุภาพบุรุษ ท่านใดก็แล้วแต่ที่ได้ฟังคลิปอาจารย์ แล้วสถานะของพวกเรา เป็นครอบครัวแล้วเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ถ้าเราผิด ยอมรับผิดให้เมียถูกแต่ถ้าเราถูกเมียผิด แปลว่าเมียถูก แต่ถ้าถูกทั้งคู่ให้เมียถูกที่สุด แล้วครอบครัวจะไปได้ ง่ายจำไว้ว่าหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงทิ้งความฝันของเขาทั้งหมดในชีวิตเพื่อมาอยู่กับคนที่เขารักแล้วเขาก็อุ้มลูก ของเราอยู่ เพราะฉะนั้นจงคิดให้เยอะก่อนที่จะปะทะ อาจารย์บอกเลยว่าใครที่อาจารย์นะผมมีเมีย3คนนะก็เรื่องของมึงไอ้เหี้ยก็ต้องเชื่อ3คนไง ก็ต้องทำแบบนี้ทั้ง3คนแล้วมึงเยอะๆเพราะฉะนั้นการให้เกียรติกันหรือว่าการ ยอมแพ้เมียเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำอาจารย์ก็ขอให้พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา คำประกาศสิทธิ์จากฟากฟ้าที่กำลังส่งมาหาชาวราศีมังกร บารมีแห่งครูบาอาจารย์ผลบุญที่ได้สร้าง อดีตชาติชาติปางก่อนหรือว่าในชาติภพนี้ขอให้เปิดประตูทรัพย์เปิดประตูสวรรค์ เปิดคลังสมบัติให้กับชาวราศีมังกร ได้พบกับรักที่ดีแล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่รักขา